จุดรับพลังที่สำคัญของศาลเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิเทียนฟ้าที่อยู่ใกล้ๆกับประตูเฉลิมพระเกียรตินี่แหละครับตรงหน้าศาลนี่เลยฮะเขาจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเป็นกลมๆแล้วก็เป็นรูป ดาวนี่แหละครับเราจะอยู่ตรงกลางนี่แหละครับเวลาเรามาเนี่ยเราก็หันหน้านะครับเข้าหาองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับขอพรดีๆเดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีสำลิดและที่สำคัญก็คือคุณต้องอยู่ในฤกษ์ยามที่ดีด้วยนะครับให้มันเชื่อมต่อระหว่างฟ้าดินคนเท่านั้นแหละครับทำไมที่นี่ถึงมีคนเข้ามาศรัทธาเยอะแยะไปหมดเลยคุณสังเกตประตูดีๆนะครับประตูของเขาเอียงๆนิดๆเพื่อรับกับองศาที่ดีและนี่นะครับเป็นบทพิสูจน์ว่าถ้าพลังของคุณดีไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยคุณก็ยังยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้ครับ ที่นี่นะครับนอกจากพลังแรงแล้วนะครับและคุณต้องการคำอธิษฐานของคุณเนี่ยให้สมหวังและก็ สำลิดผลโดยเร็วนะครับถ้าเป็นไปได้คุณก็สามารถจะไปบริจาคนะครับเงินนะครับให้กับมูลนิธิเทียนฟ้านะครับจะสร้างความศรัทธาและก็คำอธิษฐานของคุณนะจะเป็นการเร่งพลังให้มันเร็วและสำลิดได้เร็วมากยิ่งขึ้นเลยครับเนี่ยตรงมูลนิธิเทียนฟ้านะครับรายได้เนี่ยเขาก็จะเอาไปบำรุงเกี่ยวกับสถานพยาบาลของเขาแล้วก็มีคนป่วยที่เป็นคนแก่ที่เขายากไร้เอามารักษาเขานะครับนี่เงินของของคุณที่คุณบริจาคไปนะครับมันเป็นเรื่องของการกุศลล้วนๆเลยครับและอย่าลืมนะครับคอนเซ็ปต์ของคนเหนือคนคือยิ่งให้คุณยิ่งได้นะครับนั่นแหละมังกรเศรษฐีครับ